ที่สวนนายบ้านไทรันหรือนายนิรันดร์นิคมรัตน์กมสี่สองบ้านลำคลองอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานายนิรันดร์ได้เชิญดรอานนท์สุทนผู้อำนวยการศูนย์สาธิตเกษตรศิลป์แม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ผู้วิจัยโกโก้ไทยมาให้ความรู้ในการปลูกโกโก้ไทยพร้อมเปิดสัมมนาเรื่องอนาคตโกโก้ไทยพืชเศรษฐกิจตัวใหม่โดยมีสมาชิกผู้ปลูกโกโก้จากจังหวัดสงขลาปัตตานีและยะลาให้ความสนใจเข้าร่วมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนโดยนายนิรันดร์นิคมรัตน์กล่าวว่าตั้งแต่ตนอบรมสัมมนาครั้งนี้เป็นครั้งที่หก ซึ่งตนเองตั้งใจว่าสามเดือนจะเปิดสัมมนาหนึ่งครั้งเพื่อประเมินผลผู้ที่เข้ารับการอบรมทั้งหกครั้งประมาณเกือบพันคนผู้ที่สนใจไปปลูกประมาณห้าร้อยไร่ซึ่ง สามถึงสี่ เดือนปลูกไปห้าร้อยไร่หมายความว่าเกษตรกรตื่นตัวสองเกษตรกรเร่งเห็นแล้วว่าโกโก้เป็นผลผลิตที่ยั่งยืนได้ผลเร็ว แล้วก็ตอนนี้มีโอกาสดีของเกษตรกรชาวสวนยางสกย ได้เพิ่มวาระโกโก้เข้าไประบบในข้อห้าวรรคที่สามโกโก้พืชสามารถปลูกพร้อมยางได้เลยเมื่อก่อนไม่ได้เมื่อก่อนปลูกได้ก็ต้องยาง ห้าถึงหก ปีเดี๋ยวนี้สกยก็เห็นแล้วว่าโกโก้อย่างเดียวสามารถช่วยเกษตรกรฟื้นตัวได้เร็ว